We are NOOB.
โอเค เดี๋ยววันเนี้ยเราจะมาลองรถเจ้าจูโน่คากันนะ ใช่ไหมมันเหมือนเป็นรถธรรมดาเลยอ่ะ
ใช่ แต่ นายหรือว่าเราจะขับไปคนละคันกันดี
คันเดียวกันเถอะ
คนละคันฉันจะเอาคนละคัน
อ้าว <laughs> ไม่เอาคันเดียวกัน
ไม่เอา
ฉันใส่ skin มาตามใจที่ตัวเองชอบ
ใช่ฉันจะใส่ตา skin ตามใจที่ตัวเองชอบเหมือนกัน
ไปลองที่ย่านะ
เจสเตอร์ค่ะว่าไงเจ้าเจสเตอร์
เอ้ยเจ้าหมูไปแวะปั๊มน้ำมันดีกว่า
ไป
ทะเลทรายเผื่อเจอกระเป๋า ผ้าช่อง
หก อ้าวมันมีเหรอ
ไม่มีหรอก
เปิดเลย
โอ้ทำไมอยู่แบบเนี้ย เจ้าจูโน่
น่าฉันจะทำความสะอาดรถทุกอย่าง ทุกรถ เฮ้ย นี่ไงสะอาด
เดี๋ยว
แล้วมันก็ดูดีนะฉันว่ารถนี้
ใครมีฝากระโปรงซ้อนกันเหรอเนี่ย
อาริกาโต เอ้าแล้วประตูฉันอีกข้างหนึ่งอะ
<laughs>
เอ้านายมาประกอบประตูครบแล้วนี่เอาประตูนี่มา ประตูฉัน นายก็มา
นายของจริงอ่ะ
ประกอบกับฉันนะ
ของจริงอ่ะน้องผมน้ำหนัก50 กิโลนะ
โอ้ยนายอย่าไปพูดความปลอมให้เขาสิแต่เขาก็
ความจริง
มา นายคนละถังน้ำมันเดียวนะถังน้ำมันที่สองไม่ต้อง
เพราะอะไรฮะ
ห้ามเด็ดขาดเลย
เพราะอะไรงั้นนายไม่เอาฉันเอา
ห้าม นายครับนายเราต้องแบ่งกันเพราะเราเป็นพี่น้องกัน
พี่น้องอะไรล่ะฮะ
<laughs>
เฮ้ยไอ
นายพูดว่าเป็นพี่น้องได้ไงตัวหนึ่งเป็นปลาตัวหนึ่งเป็นหมูนะใส่สกินก่อน
ฉันไม่มีหม้อน้ำอะหม้อน้ำฉันหาย
ฉันไม่มีทั้งเครื่องยนต์หม้อน้ำเลย
ฉันเจอเครื่องยนต์หม้อน้ำตกข้างรถฉันเลย
ไหน โหนี่
โอ้ได้ใส่ skin มาประตูมันสีเหมือนไง
โอ้นี่
ไอ้ได้เปรียบ
ใช่ใช่
นายดูรถฉันสิฝากระโปรงไอ้หม้อน้ำ
<laughs>
<laughs> มีเกียร์ด้วยอ่ะใช้เกียร์ได้เหรอ เป็นเกียร์ parking ไม่ได้เกียร์ใช้งานไม่ได้
เออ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 
เอ้ยอ้วน
หมูเต้น บีบอย
ดูเลี้ยวง่ายมากเลยอะหมุนพวงมาลัยทำไมมันหมุนเร็วขึ้น มีเกียร์ไงก็ต้องมีเบรกมืออยู่ดีใช่ไหม สตาร์ทเครื่องไม่ติด ลืมเติมน้ำมัน
บ๊ายบายนะไอ้บาโด บ๊ายบายนะไอ้บาโดบูม
อุ้ยอะ
ลดอัตราเร่งช้ามากๆอ่ะบาโด
<laughs> ใครรอฉันที่เสาไฟอันแรก
ไม่
<laughs> ทำไมอ่ะ
เราเป็นศัตรูกันนะโอเคไหมบาโด
ไม่โอเค งั้นฉันเอากันชนหน้ามา
แล้วฉันก็จะไปเรื่อยๆ
แปะดีกว่าให้มันยื่นยาวจะได้โดนนายได้ง่าย
<laughs>
<laughs> แล้วจะจิ้มยางล้อรถนายอ่ะ
ดี ดีดีดีเราศัตรูกันนี่แหละมาดู
ก็จะจิ้มยางล้อรถนายให้แตกไปเลย
โอเค ระวังเหมือนตอนนั้นที่นายรีวิวรถนั้นนะคือรถชักกระดึกชักกระดึก
แปะไว้
ฉันไป 500 เมตรแล้วนะจ๊ะ
ฉันเจอฝากระโปรงหน้านายด้วย
ฉันไม่จำเป็น
เออ
เอาออกไปเลย
แล้วก็ถ้านายเห็นของฉันนะ ยาวอะรถตู้แล้วอะ
และฝาโปรงหน้านั้นไว้ใช่ไหมที่เป็นของรถตู้ นายจะทะลุทะลวงอะไรกันนะ
ขอให้ถึงนายเร็วๆเถอะ
อุ้ย สะบัดนะเนี่ยรถนี้สะบัดนะเนี่ยเพิ่งมารู้ตอน800 เมตร
อัตราเร่งช้ามากลุงเงี้ยวล้อใหญ่ไปดีกว่า
โอ้
แต่ทำไมมันดูเลี้ยวง่ายจังอะ
รถนี้
มันดู control แบบง่ายเพราะรถมันเบาใช่ไหมพวงมาลัยหมุนไปเร็วมาก
อันนาย เดี๋ยวก่อน
แต่
รถนี้ก็มีแค่ไฟในรถอีกแล้วนะโอ๊ยฉันคว่ำ
มัน หมุนเร็วแต่เลี้ยวยาก มาโอ้ยฉันดิฟ
รถนายรถนี้คว่ำหรือพลิกนะ
มันก็พลิก
ฉันเมื่อกี้ฉันเพิ่งคว่ำ
มันพลิกทุกรถแล้ว ก็ปรับให้พลิกทุกรถแล้วฉันเกือบอะนะเคยไหมมันสไลด์อะ
อือฮะ
รถฉันดิฟ
วีวอวีวอวี
มืด
วอ ดึบ
โอ้โหแล้วรถก็ไฟก็แบบ เปิดไปไม่มีความสว่างเลย
โอ้โห
นายเนี่ยขับไปไกลใช่แล้ว
ทำไม1,300เอง
ฉันต้องหาทางแทงยางล้อรถนายให้ได้อะ
น่าเดี๋ยวก่อนนะถ้ามืดแบบนี้จะเห็นหรอว่าความเร็วเท่าไหร่
น่าจะ160นะความเร็ว
ของฉันตันความเร็วแล้ว
เนี่ยเห็นไหมมันขึ้นไปแบบนั้น160ถึง180อะประมาณนั้นเข็มมันขึ้นไปประมาณเนี้ย
โอ้เช้าแล้ว
ใช่170ไม่อ๋อไม่ใช่170 180เออความเร็ว180แวะดูน้ำมันกันนายแวะดูน้ำมันกัน
300 ฉันไม่ดูฉันไปจนกว่าจะหมด
นายไปดูน้ำมัน
ไม่
ฉันดูอยู่เนี่ย ดูน้ำมันอยู่นายไปดูสิ
ฉันดูที่ไอตัวที่เอาเพื่อเอามาเอารถเนี้ย
อ๋อใช่ โอ้ยยังเหลือเยอะเลยหม้อน้ำก็เหลือเยอะ
ฉันเหลือเท่าไหร่
นายเหลือกี่ลิตร
อู้ ฉันเหลือ 3.7 นะออยส่วน water เหลือ3 จุด เฮ้ยฉันสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้เฮ้ยรีบไปปิดสตาร์ทเครื่องหน่อย
<laughs> ฉันใกล้เคียงนายแบบใกล้เคียงมากเลยออยอะไรอะ
โอ้ยน้ำมันล่ะน้ำมันฉันเหลือ 7.8 ลิตร
สวัสดีนาย แทงเข้าไป เออ
นี่แหละแก
เฮ้ยนายอ่ะ
นี่
เฮ้ยห้ามถอดของกัน
แหละ เฮ้ย
ห้ามถอดของกัน
เอ้ยดิวเลย
รอฉันขยับไม่ได้แล้วพอนาย
เฮ้ย
เอามาเอามาให้หมดเลย
ฉันตีสเก็ตได้เลยฉันตีสเก็ตไปได้แบบเร็ว
นาย เอามาให้หมดซะ
ได้ ไปเลย
นายผิดข้างมานี่ฉันประกอบเองนายทำไม่เป็นเฮ้
เอาไป
ย
แกอย่าแทงฉันอีกนะ
มันแทงเข้าไปใต้รถด้วยครั้งเนี้ยฉันทำแล้วมันจะแทงเข้าไปใต้รถแล้วก็เกี่ยวทำให้นายขยับไม่ได้
น่ะ นายฝากระโปรงหน้านายหายไปแล้วนะฉันเจออยู่หรือฝากระโปรงหลังนี่ฉันเจออยู่ตรงด้านหน้าเฮ้
แฮนด์หมุนเนี่ย
อะไร
ลมพัด
ลมพัดรถดิ
ไม่
ฉันถอยหลังมีทางเดียวที่ถอยที่ต้านลมได้คือการถอยหลังเหรอเวลา อ๋อนายบ้าใช่กันฉันอยู่
ฉันทำอะไรไม่ได้แล้ว ฉันขับต้านลมเลยจ้า
ฉันไปแล้วจ้าสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน เออไปกันต่อ ฉันจะไม่หยุดรถแล้ว
เพราะ
นาย ฉันจะไปให้ถึงสะพานเลยฉันอยากลองข้ามสะพานด้วยตัวเอง
ฉันไม่ที่ล็อกล้อของฉันด้วย
เอามาทำอะไร
เวลาลมมาแรงๆฉันล็อกล้อเลย
เขาเอาของ
มันเลี้ยวง่ายมากเลย
ปั๊มน้ำมันนี่ 3,000 เมตรแล้ว
แต่มันสะบัดเจ้ารถจูโน่
คู ใช่จูโน่ รถฉันมันดู smooth มากเลยใช่ไหมวะเนี่ย smooth จนลื่นเลย
รถฉันมันดิฟ ฉันมันดิฟเลย รถนายมันหล่อลื่นใช่ไหมล่ะ นาย
รถฉัน
แวะเจอกันปั๊มน้ำมันนะนัดเจอกันปั๊มน้ำมัน
อ้าวฉันถึงแล้วอ่ะ
นัดเจอกันรอ
โอ้ยฉันว่านายน่าจะหักหลังในการมาแทงฉันแน่เลย
ไม่ได้ค่าบอสรอเลยก็ได้น้ำมันไม่กินเลยเหรอเนี่ย
ฉันมีแค่ AK ของฉันอะ AK ธรรมดาด้วย
โอ้โห จะไปไหวไหม
ไม่น่า AK นี้ของฉันคือ AK Limited
นายรู้ไหมล่ะว่ารถฉันแทงเข้าไปแล้วสามารถขโมยรถนายไปได้เลย <laughs> นายไม่รู้ใช่ไหม
ก็นายไม่บอกเองอะ
ว่ารถฉันมันมีกันชนที่แบบเกี่ยวเข้าไปได้
เฮ้ย เฮ้ยบ๊อบบ๊อบบ๊อบเจ้าบ๊อบเจ้าบ๊อบทำไมต้องยิงหลายทีจังแกถึงจะเอ้ยนายมาถึงแล้ว ยิงยิงใส่
เอ้ยนายมันขายได้นะรถอ่ะเออแทงเข้าไปแล้ว
นายสู้เลย
ขยับไม่ได้เลยอ่ะแทงเข้าไปแล้วแล้วขยับไม่ได้เลย
มาสู้ด้วยกันเถอะ
เรียบร้อ
มาสู้ด้วยกันเถอะไปสู้เลย
ย นายดูแทงเข้าไปดิ
ช่วยกันด้วยลูกกระสุนหมดดังเพลิงหมด
เปิดลูกกระสุนหมด
อย่าทำผมอย่าทำผม
หมูตายเหรอ
ฉันพูดเลยว่าอย่าทำผม
เจ้าหมูระเบิดรถหายไปแล้ว เออมันตายแล้ว
โอเค โอเคฉันนั่งอยู่ที่เดิม และพร้อมกับกระสุนอันหมดฤทธิ์อ่ะนายแกตเตอร์ลิงใส่ไอ้ระเบิดนี่ก่อน
กล่องหายไปแล้วนายฉันเสียบเข้าไปเหอะตรงนายอยู่อะเราขยับกันไม่ได้อยู่
โอเค งั้นนายก็ลากรถฉันไปที่อื่นเลย
เพราะนายดึงเบรกมืออยู่มันก็เลยทำอะไรไม่ได้
นายก็ดึงให้ฉันหน่อย
ล้อนายออกกันเลยกัน โอ้โหนายมันแทงเข้าไปขั้นร้ายแรงเลย
นายก็ถอดที่แทงดิ
ไปต่อนะจ้าอย่าลืมว่าเราเป็นศัตรูกันอยู่นะ
ฉันจะนั่งกับนายเหรอ
นายห้ามนั่งด้วยกันไปนั่งของนายไป เฮ้ยนาย
เออไม่นะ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  เปิดประตูเปิดนะ
<laughs>
ถูกทิ้งฉันถูกทิ้งอ่ะ
หมูหลุดรถไปยัง
ฉันห ลุดแล้ว ทิ้งฉันฉันถูกทอดทิ้ง
ฉันจำได้ว่าฉันแทงนายเข้าขั้นร้ายแรงไปแล้วอะแล้วล้อนายลมมันหายหมดเลยอะลมไม่เหลือแล้ว
ฉันไปต่อแล้ว ผีหลอกวิญญาณหลอนฉันจะตามประดาวไปนะ
นายตามไม่ทันหรอกบ๊ายบาย
ผีหลอกวิญญาณหลอนนั่นใช่รถประดาวไหมอ่ะน่าใช่
จะบอกว่าถึงแล้วอ่ะ
โอ้ใช่ใช่นั่นรถประดาวแหละ
ไม่ ธรรมดาไม่เห็นหมูนะ
หมูเห็นหมูเห็นนายเมื่อกี้หมูดูหม้อน้ำได้หม้อน้ำหมูเหลือ 0.9 ลิตร ฉันจะตามนายเลยนะจ๊ะใกล้ถึงแล้วนะจ๊ะ
นายมาชนฉันนะโอ้โหแล้วไม่ได้เร็วกว่าฉันอ่ะ
ก็นี่มันทางเนินหรือเปล่าเฮ้ยคอยดูไฟ
ฉันไม่แวะนะ
ฉันก็ไม่แวะหรอก
ฉันซิ่งแล้ว เซ็งนายไปไกลแล้ว
ฉันเล่นเครื่องอยู่ตลอดเวลาเฮ้ยนายระวังสะพานนะ
เฮ้ย สะพาน สวยแล้ว
ฉัน รถมันช้าไม่เป็นไรแหละ ดึงเบรกมือก่อน
ฉันกำลังทักโคกับสะพานเดี๋ยว ฉันรีบไปก่อนเดี๋ยวนายชนตรงสะพานแล้วเกิดเรื่องใหญ่
ไม่ได้ชนหน่อยนะ อยากกินยานล้อ ฉันจะ กินแก
ผ่านมาแล้ว
หน่าใหญ่ ปะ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 โดใหญ่
ฉันซิ่งแล้ว
ปะโด
อ๊อบอยู่ดีก็แดง
ใหญ่ ใหญ่ปะโด
ผ่านมาแล้ว
รถฉัน เรียบร้อยแล้วนะรถฉันเกือบจะเรียบร้อยแล้วอะ
เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้ว
จะไปรอ
ไอ้ฟาโด
<laughs> นายวิ่งตามรถฉันตัวเอง
โอ้ยเราจะวิ่งตามทันหรือไอ้บาดู เอ้ย รถฉันจะหล่นอย่างเต็มที่แล้วฉันเอาแปรงที่เก็บมาไว้มางัดหน่อยเลื่อน
จะแทงนายฉันจะไปแทงนาย ฉันขับกลับไปแทงเอ้ยดูน้ำมันก่อนดีกว่าขับไป5,000 เมตร 5,400 เมตร
หม้อน้ำเหลือ 0.9 แหละ หม้อน้ำฉันเหลือ 0.2
โอ้โหรอดมาได้ไง
ก็ฉันสตาร์ทเครื่องอยู่นี่
ฉันไม่มีหม้อน้ำอ่ะ
<laughs>
ไม่มีหม้อน้ำอ่ะ
แล้วขับมาได้ไง
เออหม้อน้ำอยู่บนหลังคาเนี่ย2.2 ลิตร 2.2 ลิตรหม้อน้ำฉันอยู่หลังคาโอเคงั้นสำหรับวันนี้รถเจ้ารถจูโน่ค่ะคือมัน เขาเรียกว่าอะไรรถมันก็ช้าแต่ว่า มันก็ดีอยู่นะเออฉันเข้าไปใต้รถ รถมันลอยเลยมันก็ดีอยู่นะประมาณนั้นความเร็วสูงสุด180ก็ถึงว่าไม่เยอะมากไม่น้อยมากอะโอเคงั้นสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับบ๊ายบา
ขอให้แกเกิดมาบนนรกเขาว่าไม่รับฉัน
ย แหวะ